ไอเดียแต่ง iCAR V ยี่สิบสาม โคตรเท่ส่งไว้ก่อนขายไทยแน่ คันนี้เป็นรถกล่องสายลุยเตรียมเปิดตัวในไทยเร็วๆนี้ หลายคนอาจจะอยากไปแต่งให้ดูเฟี้ยวเท่ พาไปส่องไอเดียจากบ้านเกิดแดนมังกรที่จีนกันว่าเขาแต่งทรงจัดเต็มกันจริงๆ ทรงแรก Coffee ออกแนวเอาใจสายชอบคาเฟ่กลางป่า ด้วยความที่รถอเนกประสงค์สามารถจุของได้เยอะสมกับที่เป็นรถสายลุย ตัวรถตกแต่งให้มีความเป็นร้านกาแฟเคลื่อนที่แบบชงได้เอง มี V ทู แอล มาให้กับรถต่อไฟใช้ได้เลยไม่ต้องง้อปลั๊กข้างนอก ต่อมา Police เป็นการแต่งทรงคล้ายสายตำรวจเบาๆ มาพร้อมล้อลายใหม่พร้อมยางแบบออฟโรดสายลุย ด้านหน้าตกแต่งด้วยกันชนและติดตั้งเสาอากาศ ส่วนด้านบนติดตั้งถังขนาดใหญ่แต่เป็นรถสวยแบบลงตัวสายลุยตัวจริง ขั้นถัดมาเลโทรและ Retro Cube ใครชอบแนวเรโทรเก่าๆแบบคลาสสิกแต่ยังน่ารักน่ารักต้องทรงนี้เลย มาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมล้ออลลอยดีไซน์เรโทรมีให้เลือกหลายสไตล์หลายสีแบบไม่มีซ้ำ คันนี้ก็ art design แต่งแบบแนว art สำหรับคนที่ชอบความสดใส ล้อลายสวยและ rack หลังคาแบบคานเหล็กลงตัวสุดๆ และคันนี้ที่เด็ดจะมาแปลงโฉมเป็นกระบะสุดเท่คล้ายเบนซ์ จี หกสิบสาม หกคูณหก Cronos ที่เป็นรถกึ่งกระบะกึ่ง SUV ด้านหน้ามาพร้อมตะขอลากพร้อมล้อลายใหม่ที่ดูเข้ากับตัวรถ ด้านท้ายก็มีกันชนมาให้เหมือนรถปิกอัพสุดๆ ที่จีนเขาแต่งกันจริงจังมากๆ มีทั้งแต่งเองและรุ่น limited จากโรงงาน เพื่อเอาไว้เป็นไอเดียสำหรับใครที่เล็งเจ้า V ยี่สิบสาม กันอยู่ ทุกคนชอบสไตล์ไหนมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ ฝากกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ